ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนหุ้นนอกกะลานะครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นร้อนเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นข่าวในเรื่องของนะครับ อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ เพราะว่านะครับทั้งสองฝั่งนี้นะครับ มีอิทธิพลอย่างมากนะครับสำหรับการลงทุนในวงการลงทุนในหุ้นนะครับ ก็ส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยดิ่งเหว ลงมากๆเลยนะครับ เพราะว่านะครับ เป็นประเด็นเกี่ยวกับตะวันออกกลางด้วยใช่ไหมครับ ก็ เป็นแบบแบบระดับหัวกะทินะครับของโลกอะครับ พูดง่ายๆนะครับ พอเจออะไร อย่างเงี้ยครับ ก็มีผลกระทบต่อหุ้นนะครับ ก็ อย่างว่าแหละครับ โลกเราก็ถ้าเกิดว่า คนระดับหัวกะทินะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เจอวิกฤตหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะส่งผลให้ราคาหุ้น ตกลงนะครับ มันเกี่ยวโยงกันนะครับ คือ สมมุติ สมมุติมีคนมาโจมตีคนคนเนี้ย ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากกับโลก นะครับ มันก็ส่งผลโดยตรงอยู่แล้วครับ กับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นธุรกิจนะครับ และสตาร์ทอัพเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่อิสราเอลใช่ไหมครับ นะครับ ก็นักลงทุนต่างๆเนี่ยก็กลัวนะครับ กลัว กลัว แล้วก็มีการเทขายหุ้นนะครับ แล้วก็ไปซื้อทองคำนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็ กำลังดีดตัวขึ้น มาอยู่ที่ สองพัน เหรียญนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็น สภาวะที่น่าใจหายเหมือนกันนะครับ อาทิตย์ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ราคาหุ้นก็ลงมาเยอะนะครับ หุ้นเฉพาะหุ้นไทยนะครับ บางตัวนี่ นะครับ อย่าง ซี พี เอฟ เนี่ยก็ลงมานะครับ ต่ำสุดในรอบ แปด ปีนะครับ ก็ ซี พี เอฟ เนี่ยก็เขาส่งออกไปในยุโรปใช่ไหมครับ ส่งออกไปในตลาดอเมริกานะครับ ส่งออกทั่วโลกเลยนะครับ ซี พี เอฟ ก็มีผล ต่อหุ้นอย่างมากนะครับ นะครับ แต่ต้องไปดูนะครับว่าเขาส่งออก อิสราเอลกับ ปาเลสไตน์หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่แบบลงมาแบบ ไม่มีปีไม่มีขลุ่ยนะครับ ถ้าลงมาไม่แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไป ถึงจุดเดิมนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนิดนึงครับว่าหุ้นเนี่ย นะครับ เราต้องซื้อนะครับ ในช่วงวิกฤตนะครับ ซื้อในช่วงวิกฤตก็จะได้ ปันผลที่มากขึ้นใช่ไหมครับ ราคาราคาหุ้นก็จะถูก ถูกกว่าช่วงที่ไม่มีวิกฤตนะครับ ช่วงไม่มีวิกฤตก็สะสมนะครับ สะสมเงินเอาไว้นะครับ เพื่อนะครับ มีซื้อในยามที่มีวิกฤตนะครับ นี่แหละครับ เขาถึงบอกว่า ลงทุนหุ้นมีแต่ได้กับได้ครับนะครับ ถ้าลงทุนแล้วเข้าใจ ในการลงทุนจริงๆนะครับ หุ้นน่ะไม่ได้ไม่ได้ยากนะครับ ไม่เหมือน การทำธุรกิจนะครับ ที่เราจะต้องใช้แรงนะครับ ใช้เวลาในการที่จะบริหารจัดการต่างๆ แต่หุ้นเนี่ยเราแค่ อ่านแล้ววิเคราะห์นะครับ ปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศ ใน ทั่วโลกนะครับ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนก็จะมีผลกระทบต่อหุ้น บางตัวบาง sector อย่างนี้นะครับ ก็คือ sector ก็คือบางกลุ่มนะครับ เดี๋ยวมือใหม่จะไม่เข้าใจนะ แล้วก็ ในส่วนของ หุ้นบางตัวก็จะแบบ มีกระแสข่าวอย่างนี้ครับ แล้วก็จะนักลงทุนที่เป็น ลงทุนแบบเน้นคุณค่าเนี่ยก็จะไม่เข้าไปเล่นในหุ้น ไม่เข้าไปลงทุนในหุ้นที่ มีข่าวแรงๆนะครับ ข่าวแบบดี perfect กำลังแบบโอเคอะไรเงี้ยครับ ก็จะเห็นบางตัวที่มีราคาดิ่งลงมานะครับ อย่างที่ผมบอกที่ผมเตือนไปแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูได้ครับ หุ้นที่ผมเตือนไปอะลงมาแทบลงมาทุกตัวเลยนะครับ นั่นแหละครับ คือราคา overprice นะครับ ก็คือเราไม่ควรที่จะเข้าไปเล่นนะครับ แต่ช่วงเนี้ยครับ เป็นช่วงที่ โอ้โห แบบ ทุกคนเนี่ยในตลาดไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยรอที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็คือมันเป็นราคาที่แบบว่า เซลล์อย่างมากเลยนะครับหุ้นตตอนนี้นะครับ เวลานี้นะครับ ถ้าใครได้เรียน ความรู้เกี่ยวกับลงทุนในหุ้นพื้นฐานเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าตอนนี้คือราคาถูกมากๆนะครับ บางตัวเนี่ย ถูกกว่าช่วงโควิดอีกนะครับ ช่วงโควิดว่าถูกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ถูกยิ่งกว่านะครับ แล้ว มันถูกก็จริงครับ แต่ว่า มันจะรอดวิกฤตหรือเปล่า นั่นแหละครับ คือประเด็นนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมก็จะมีสอนนะครับ ก็สามารถที่จะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ สอบถามนะครับ ผมก็จะมีสอนนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์หุ้นนะครับ ในยามวิกฤตนะครับ แล้วซื้อถูกเวลานะครับ หุ้นเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยมีโอกาสซื้อหลายรอบนะครับ แต่ละ sector เนี่ยก็จะมี เวลาในการซื้อเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ การลงทุนในหุ้นนะครับ ให้เรามองระยะยาว แล้วยาวแค่ไหนนะครับ ยาวแค่ไหนนะครับสิบปีไหมนะครับ บางคนบอกว่าลงทุนในหุ้นเนี่ย ถือยาวเลยนะครับ ถือยาวถือยาวก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องติดตามข่าวสารนะครับ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยคือ เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ ยิ่งยุคสมัยนะครับ เกิดภาวะสงคราม บ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซีย อิสราเอลปาเลสไตน์ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง สงครามทั้งสองที่เนี่ย นะครับเป็นมีผลต่อ การลงทุนอย่างมากทั่วโลกเลยนะครับ เราก็ควรเลือกหุ้นที่แบบ ปลอดภัยนิดนึงนะครับไม่ สงครามก็ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบ อะไรมากมายอาจจะเป็นหุ้นที่แบบว่า เป็นชีวิตประจำวันนะครับหรือเป็นหุ้น อาจจะในประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะแบบ กระจายความเสี่ยงนะครับเป็นหุ้นที่ปลอดภัยให้กับเราได้นะครับ อย่าไปลงทุนในหุ้นที่แบบติดตามข่าวสารยากนะครับ อย่าไปลงทุนหลายตัวนะครับเพราะว่าเราจะไม่มีเวลาติดตามข่าวสารแน่นอนอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ เน้นเน้นลงทุนแบบห้าตัวสิบตัวพอนะครับในการลงทุนไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ เฟ้นหาหุ้นที่มันแบบเราติดตามข่าวสารง่ายนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับในการลงทุนนะครับก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ในการลงทุนในหุ้นปันผลนะครับและได้ เงินปันผลนะครับอย่างมากมายมหาศาลนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้บางตัวก็ลงมานะครับให้ได้ปันผล เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับแต่เราต้องทำการบ้านอย่างหนักนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วอ่านรายงานประจำปีกันเยอะๆนะครับทำการบ้านกันเยอะๆผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ สามารถมีหุ้นปันผลนะครับ เป็นหุ้น สามตัวแรกห้าตัวแรกนะครับ อ่าสิบตัวแรกนะครับ ก็สามารถที่จะหาหุ้นได้ช่วงนี้ก็ อาจจะมีหุ้นในอนาคตก็อาจจะได้ สองถึงสาม เด้งได้เลยนะครับตอนนี้ราคาหุ้นก็ลงมาเยอะมากๆแล้วนะครับ ถ้า วิดีโอเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะว่า ช่วงเนี้ยนะครับ ผมก็เชียร์ให้อ่านนะครับไม่ได้เชียร์ให้ซื้อนะครับเชียร์ให้อ่านก่อนนะครับอ่านทุกตัวเลยนะครับ เข้าไป สแกนหุ้นนะครับเข้าไปดู ผล ประกอบการรายได้กำไรในหุ้นตัวนั้นๆนะครับที่เราสนใจนะครับแล้วเปรียบเทียบ กับ หุ้นในตลาดนะครับ ถ้าถ้าเป็นไปได้อะเปรียบเทียบให้แบบ ทั้งโลกเลยว่านะครับว่าธุรกิจแบบเนี้ยเขาควร เขาขาดอะไรหรือควรมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเราจะทำให้เราเนี่ย มีความเข้าใจในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นและเก่งในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะเข้าไปดูหุ้นต่างประเทศด้วยก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิด สอบถามนะครับเรื่องเกี่ยวกับ คอร์สเรียนในการลงทุนในหุ้นก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมจะมีวิธีการที่จะคัดหุ้นอย่างไรนะครับให้ได้ปันผลนะครับ อย่างยั่งยืนนะครับแล้วเป็นหุ้นที่ไม่หวือหวานะครับ ไม่ขึ้นลงแรงนะครับ เป็นหุ้นที่มั่นคงให้กับเพื่อนได้นะครับลงทุนแบบสบายๆครับ กดติดตามลงทุนหุ้นนอกกะลาและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ